เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ตอนนี้เรากำลังวางแผนพื้นฮอลโลคออยู่ เรามาถึงฝั่งด้านนี้แล้วนะ ฝั่งด้านทิศเหนือของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ทีมของวันดีเครน เขาก็ชำนาญเขานะคล่องเนื้อคล่องตัวเขา วิศวกรเอกรินดูงานตรงนี้นะ ติ๊ก ช่างวุฒิ พรณรงค์ สมนึกสมศรีสุขครูบาโตครูบาเจือ พ่อประสิทธิ์และสามเณร สองรูปนะ คุณตู่รัชดาวันคุณกนกพรนะ อยู่บริเวณนี้นะ ตามภาพนี้เลยนะระหว่างนี้พระธาตุจอมผาอยู่ตรงนี้ เราก็วางแผ่นพื้นฮอลโลคออยู่ตรงบริเวณมหาวิหารพุทธปรินิพพาน สร้างครอบพระนอนปางเสด็จดับขันธปรินิพพานที่เราสร้างไว้แล้ว แต่ว่าตากแดดตากฝนกราบลำบาก ก็เลยมีมหาวิหารครอบเป็นหลังคาให้ท่าน ท่านจะได้ไม่เปียกฝนและผู้คนกราบไหว้ก็จะสะดวก อีกทั้งจะเป็นที่ประดิษฐานพระหยกมรกต และประดิษฐาน ทันตธาตุของพระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน อันนี้ตามภาพหน้างานเลยนะ ด้านล่างก็มีการผูกลวดมัดเหล็กเพื่อจะเทปูนเสา เป็นทีมของ โคสิตาตานีแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา มากันสมศักดิ์ดอกไม้โกวิชาครก็มา ในวันนี้นะ หลายๆท่านก็เข้ามาถวายแรงถวายงานกันอยู่ด้านล่างนะหลายคนทีเดียวนะ ก็มีสาวราจัญญาสิริ ชนิการบางชินกลางนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็มีเหมยนะเหมยวรุณีหอไตสง มี ศรีรักม่วงน้อยนะ ก็มาถวายแรงถวายงานสุนันทาวงศาเทียม ต้อยสมานเพียคันธานี่เจ้าประจำของเราอยู่แล้ว ลูกศิษย์ที่อยู่วัดบ้างอะไรบ้างนะ นี่เราทำตามหน้างานมาประมาณนี้นะ เห็นภาพตามหน้างานนี้ ในงานของเรา ก็เป็นงานที่ไม่ง่ายเลยนะ เป็นงานที่ไม่ง่ายเลยในทีม เครนเขาก็เจ๋งบันดีเครนนะ เขาเคยมายกให้กับภูผาสูงแล้ว ดูตามวิวโน้นฝนน่าจะตกที่วังน้ำเขียว หรือว่ามองไปที่หนองสาหร่ายของม่วงนะ เอาเป็นว่าอยู่ที่ มหาวิหารนี้สามารถมองเห็นคลองม่วง ทั้งตำบลเลยครบทั้งตำบลเลย มองเห็น วังไทร ทั้งตำบลมองเห็นคลองม่วงทั้งตำบล และมองเห็นนู่นนะ บ้านแม่มณีแจ่มกลิ้งนะ บ้านวังสับปะรดนะอยู่ตรงทางโน้นนะ ก็เห็นไปทั้งหมดเลยถึงวังน้ำเขียวนู่นนะ มองไปถึงนู่นบ้านวิเชียรกันภัยวังกระทะวังหมี มองไปถึงนู่นเลยนะ ไกลๆเห็นนู่นขนงพระ เขาใหญ่ก็มองเห็นนะ อันนี้ดอก นางดำหรือว่าหมากเข่งกำลังออกดอกกันเต็มเลย ต้นหมากเข่งต้นนางดำนะ อันนี้เห็นรังอยู่บนต้นไม้นี่รังกระรอกนะ กระรอกมันก็จะมีรังของมัน ส่วนเป็นยอดไม้ทั้งหมดเป็นยอดตะเคียนทั้งสิ้นเลยนะแต่แถบนี้เป็นต้นตะเคียนทั้งหมด อันนี้ก็ เป็นหน้าการหน้างานที่ บรรดา ผู้ถวายแรงถวายงานทำการทำงานกัน พ่อประสิทธิ์ กำลังอุดรู เรียกว่ารูนะแผ่นนี้มันมีรูของมันนะต้องอุดไม่ให้ปูนไหลเข้าไปนะ อุดแบบนี้นะ อุดแบบนี้นี่เอากระดาษเอาถุงปูนอุด แบบนี้ไม่ให้ปูนไหลเข้าไป พ่อประสิทธิ์ มาก็ทำงานตรงนี้ไปนะพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งก็มา หลายคนมาในวันนี้นะด้านล่างๆโน้นก็มีทีมช่าง ถวายแรงถวายงานอยู่ด้านล่างก็มีหลายคนนะ ไม่ว่าจะเป็นช่อนสังวานเมาไทยสงอยู่ด้านล่างโน้นนะผาหนูสุรศักดิ์เติมงามสุทธเมธมิตรสันเทียอยู่ด้านล่างๆโน้นนะถวายแรงถวายงาน ก็ทุกๆคนก็มาถวายแรงถวายงานกันคำพูดทิฏฐาคำก็มาถวายแรงถวายงานกัน สมารพึงกิจดอนนี่ก็จะมาถวายแรงถวายงานกัน ลูกศิษย์ลูกหาหลายต่อหลายคน มาถวายแรงถวายงานกันในวันนี้นะ อันนี้ตามภาพนี้คือมหาวิหาร ถ้าเรามองไปด้านข้างๆนั้นก็คือพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผานะ เราก็จะเห็นความสวยงามของธรรมชาติเมื่อขึ้นมาที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ ถ้าจะเห็นความโดดเด่นอลังการ แล้วก็มันก็สูงมากๆคำว่าสูงนี้มันอาคารไม่ได้สูงหรอกแต่ว่า มันอยู่บนยอดเขาอยู่บนหน้าผามันก็สูงเพราะว่าพระธาตุจอมผาเราก็อยู่ริมผาอยู่แล้วแล้วก็มหาวิหารนี่อยู่หน้าพระธาตุจอมผา ไม่ถึงกับหน้าอยู่ข้างๆบันไดทิพย์ข้างๆพระธาตุจอมผา เป็นที่ประดิษฐานของพระนอนปางเสด็จดับขันธปรินิพพานซึ่ง พระนอนสร้างเสร็จ มานานแล้วแต่ว่า เห็นผู้คนมากราบมาไหว้ ไม่สะดวกเพราะว่า แดดร้อนก็ดีอะไรก็ดี เราจึงสร้างมหาวิหารครอบพระนอนอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ตามภาพเลยแผ่นโฮโลคอ กำลังลงมาอีกนะ4แผ่นนะ นี่ทีมก็อยู่ด้านนี้มีเด็กตัวเล็กคนหนึ่ง ด้วยมาติดตามผู้ใหญ่มานะ ก็นี่ตามภาพนี้เลยนะตามภาพนี้เลยนะ จารึกเอาไว้วันนี้ว่าเราทำอะไรบ้าง วันนี้เราน่าจะยกแผ่นพื้นสำเร็จฮอลโลคอนี้ได้ประมาณ ครึ่งหลังไม่เต็มหลังนะครึ่งกว่าๆนิดนึงนะ พรุ่งนี้ยกอีก1วันนะพรุ่งนี้ยกอีก1วัน ตอนนี้รถรอที่จะยกอยู่ประมาณอีก3คันนะ ยังขนแผ่นอยู่เต็มคันรถทั้ง3คันเลยทีเดียว แล้วก็จะค่อยๆยกมาในจุดที่มัน ยาก มันง่ายก็ว่ากันไปนะ อันนี้ตามภาพเลยนะสูงมากนะบริเวณนี้นะ ถ้าอยู่บนพื้นอย่างนี้ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้า ยังไม่ได้วางแผ่นนี้ก็น่ากลัวนะ อันนี้ตามภาพนี้เลยนะ มองไปก็จะเห็นพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง หรือพระธาตุจอมผา เสือช้างไทยกมลชนกมิสูงเนินยังมาเป็นงานปั้นอยู่นะ ยังถวายแรงเกี่ยวกับงานปั้นนั้นอยู่นะ พวกแม่ชุงแม่ชีพวก ทรงอิฐนะหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นแม่ชีรตินคุตะจิระจินตามายาก็เข้ามาถวายแรงถวายงานเช่นเดียวกันนะ อันนี้ตามภาพให้ได้เห็นถึงหน้างานที่เราทำงาน ตอนนี้ครูบาปั๊บกำลังต่อไฟใหม่อยู่เนื่องจากตู้เชื่อมเราไฟไม่พอ ครูบาปั๊บกำลังต่อไฟกับพรณรงค์เพื่อจะ ใช้งานกับตู้เชื่อมให้งานตู้เชื่อมของเราได้ทำงานได้สะดวกเพราะว่าเราจะต้องใช้เหล็กลวดเชื่อม E70 นะเรามีอยู่นี่ E60 แล้วต้องใช้4มิลตอนนี้ให้สวราจัญญาสิริแล้วก็ชนิการหวังชินกลางนี้วิ่งไปซื้อที่โคราชอยู่เพราะว่าตามแบบของวิศวกรให้มาต้องใช้ลวดเชื่อม E70 แล้วก็4มิลการเชื่อมเหล็กไวแฟงของเราถึงจะสำเร็จประโยชน์ดีแล้วก็แน่นหนามั่นคงดี เราก็ต้องปฏิบัติตามวิศวกรให้มาโดยเคร่งครัดนะเมื่อวานวิศวกร ทีมกรุงเทพก็มาและวิศวกรหน้างานคือเอกรินก็ดูแลงานอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันเอกรินก็เรียกว่าประจำและคอยดูงานให้นานก้าวหน้าไปได้ ต้องขอบคุณวิศวกรเอกรินจริงๆเลยเพราะว่างานนี้เอกรินก็ต้องคอยดูอยู่หน้างานตลอดเวลาพระอาจารย์ก็เป็นเพียง ผู้ช่วยดูช่วยเสริมไปในงานนั้นๆด้วยนะ อันนี้ตามภาพตามหน้างานที่เราทำการทำงานนั้นเลยนะ อันนี้ตามภาพเลยนะเราจะเห็นว่า เครนคอยยกแผ่นไปยกไปยกไปก็ ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยก็จะ ไปถึงตรงมุมด้านโน้นนะซึ่งจะเป็นมุมที่เป็นบันไดลง จากบริเวณนี้บันไดลงมหาวิหารไปหาชั้นล่างนั้นก็จะมีอยู่ตรงนั้นอีก แผ่นก็จะวางไปตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นจะมีบันไดอีกชุดหนึ่ง เพื่อความสะดวกและใครๆก็สามารถขึ้นลงได้ไม่ยากเท่าไหร่นัก นี่คือหน้างานแล้วก็หน้างานด้านล่างโน้นพระอาจารย์ไม่ได้ไปดูว่ามีใครต่อใครบ้าง ก็ที่จะมาก็คงจะเป็น ชุดเดิมๆที่มาเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็มากันก็เป็นชุดเดิมๆที่มาเมื่อวานนี้ก็หลายต่อหลายคนนะก็คงทำงานอยู่ด้านล่างนู้นนะ มองไปแวบๆอยู่ด้านโน้นกำลังมองดูอยู่นะมีใครต่อใครบ้าง มองไปอ๋อ ผาหนูกำลังปีนอยู่กับอาจารย์แดงนะ กำลังปีนทำงานอยู่ด้านโน้นนะก็กำลังต่อนั่งร้านขึ้นมา เพื่อจะปั้นงานปั้นอยู่ด้านล่างโน้นนะ มองจากด้านบนนี่ก็เห็นสูงริบๆเชียวละนะ สูงริบลิ่วเลยทีเดียวนะ อันนี้คือสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราช่วยกันทำ หลายอย่างหลายประการที่ เราทุกคนตั้งใจกันทำนะ เห็นเขาเตรียมขนทรายขนอะไรแล้วแม่ชีนรินทา แล้วก็หลายๆคนเตรียม ขนทรายขนหินมาเพื่อจะเท น่าจะเป็นแบบทับข้าง บริเวณ ซุ้มหน้าต่างบัวของมหาวิหารด้านล่างน่าจะมีเทเสาด้วย เท ทับหลังด้วยนะ ทับข้างก็ได้เรียกทับข้างก็ได้เรียกทับหลังก็ได้อยู่บริเวณนั้น น่าจะมี2จุดที่ให้เทอยู่ในวันนี้คือเสา ที่เราเสริมขึ้นมาเพื่อจะให้ ทางเข้ามหาวิหารโดดเด่นยิ่งขึ้น แล้วก็บริเวณ ทับข้างของหน้าต่างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้เราเห็นรถเครนคันใหญ่160 ตันนะ ของวันดีเครนนะอันนี้ของ160 ตัน ยกให้เราแล้วก็ทำงานให้เรา เป็นอย่างดีเยี่ยมทีเดียวนะ มองไปด้านนั้นเห็นพรณรงค์กำลัง ตกแต่งเรื่องไฟที่จะเป็นไฟเชื่อม เหล็กไวแฟงอยู่นะ มองไปด้านนั้นก็พระเณรก็ฉันน้ำกันนะ พักผ่อนฉันน้ำปานะกันนะตามสมควรนะ นี่คือหน้างานในวันนี้ ที่เราได้เห็นก็เป็นหน้างานที่ เกิดจากแรงศรัทธาและหลายท่านได้ร่วมบริจาคเข้ามาขอบคุณ หลายๆท่านร่วมสร้างร่วมทำ กันเข้ามาหลายๆคนร่วมบริจาคเกิดกันอยู่ทั้งนั้นที่เห็นอยู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณตู่คุณกนกพร หรือว่าคุณ ลีลาธรรมลีลา แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านในนามของลูกศิษย์วัด ก็ร่วมบริจาคร่วมกันที่จะซื้อปูน คิวละ 2,517 บาท ร่วมกันเพื่อจะซื้อเทในวันที่2เราพยายามจะ เคลียร์แล้วก็วางแผ่นพื้นให้สำเร็จในวันพรุ่งนี้และเราก็ระดมผูกลวดมัดเหล็ก อุดตรงโน้นแบบตรงข้างตรงนี้อะไรให้สำเร็จเพื่อที่จะเทในวันที่2ให้ได้ ตามความตั้งใจของเราทุกๆคน อันนี้ก็เป็นงานที่เราตั้งใจกันไว้มากว่าวันที่2เราจะเท ให้ได้แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องดูดินฟ้าอากาศด้วย เพราะว่าดินฟ้าอากาศฝนตกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เรื่องธรรมชาติเรากำหนดกฎเกณฑ์มันไม่ได้แต่เราตั้งใจไว้อย่างนั้นว่าวันที่2เราจะเทกัน คิวปูนละ 2,517 บาทก็ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านก็โอนจตุปัจจัยมาร่วมบุญร่วมกุศลกันหลายต่อหลายคน อันนี้ต้องอนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้ การสร้างของเราก้าวไปได้ด้วยท่านทั้งหลาย จะมากบ้างน้อยบ้าง5 บาท 10 บาท100 200ทำบุญได้หมดทุกคน สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานด้วยกันกับอาตมาพระมหาธินาถ นี่คือบรรยากาศที่มองไปด้านโน้นเหมือนฝนจะตกทางเขาภูหลวง ด้านโน้นฝนตกแน่นอนทางเขาภูหลวงไม่ห่างจากเราเท่าไหร่นักพอมองไปเป็นกลุ่มฝนมืดเลยทีเดียวนะ ส่วนด้านนี้ก็ สว่างขึ้นมาหน่อยแล้วนะ ด้านนี้ก็สว่างขึ้นมาหน่อยแล้วด้านที่ต้นนางดำนี่ก็ รู้สึกจะไม่มีฝนนะ ส่วนด้านลำตะคองที่เรามองไปโน้นเห็นยอดเขา ไกลๆโน้นก็มีความมืดๆอยู่เหมือนกันนะ ส่วนด้านหมู่บ้านดงมะไฟนี่ก็สว่างกระจ่างแจ้งอยู่ไม่มีฝนด้านนี้ แต่ด้านที่เรามองไปด้านนี้แน่นอนด้านเขาภูหลวง ด้านที่มองไปด้านนี้ฝั่งปักธงชัยนะมีฝน ทำให้เป็นอากาศมืดครึ้มมองไม่เห็นยอดเขาทางด้านนั้นเลยก็แสดงว่าฝนตกมาทางด้านนั้นนะ เราทำงานเราก็ไม่อยากให้มีฟ้ามีฝนเพราะว่ารถเครนสูงๆเนี่ย มันกับฟ้ามันไม่ค่อยถูกกันรถเครนนี่ถ้าฝนตกต้องหยุดทันที เพราะว่ามันเกี่ยวกับความสูงและมันดึงดูด ฟ้าเป็นอย่างดีคือรถเครนนี้นั้นฉะนั้นถ้าฝนลงเราก็ต้องหยุดทันทีนะ ฝนลงเป็นเหตุเป็นผลที่รถเครนนี้จะทำงานต่อไม่ได้เพราะว่า มันเกี่ยวกับฟ้านะฟ้าลงฟ้าผ่าอะไรพวกนี้รถเครนมีราคาสูงแล้วก็เขาก็ต้องหยุดทันทีนะถ้าฝนฟ้าไม่ตกเราก็ทำงานต่อได้ ตอนนี้เรายังทำกันได้อยู่นะมันแค่ปล่อยๆแล้วมันก็หยุดไปแล้วตอนนี้แดดเปรี้ยงๆขึ้นมาแล้ว เราจะเห็นสีทองๆของบัวกลีบบัวรอบพระธาตุจอมผา อย่างสว่างขึ้นมาเลยทันทีทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย อันนี้คืองานและก็จะรึกเอาไว้เป็นประวัติของการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานเป็น Buddha News ที่เราส่องดู การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานประจำวัน ว่าเราทำอะไรตรงไหนบ้างจารึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ของการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน นี่คือ งานในวันนี้นี่คืองานที่เกี่ยวกับบุญกับกุศล นี่คืองานเกี่ยวกับการบริจาคและก็เกี่ยวกับการเสียสละ เกี่ยวกับการเป็นบุญเป็นทานเป็นศีลสมาธิปัญญาเป็นทานศีลภาวนาให้เกิดขึ้นกับหัวใจทุกๆท่านนี่คือ Buddha News ในช่วงบ่ายๆของวันนี้ การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานก็เจริญพร